ว่ะเฮ้ยเฮ้ย อันนี้เจอไบรอัน Hawk ว่ะ ไบรอัน Hawk ตัวจริง มา โอ้โหปิดตานึกว่าโกโจ นี่มันโกโจเวอร์ชันไหนเนี่ย โกโจเวอร์ชันแบบว่าไม่ผมอ่ะ โอ้ย ผิวว่ะ โอ้ยผิวอยู่ผิวอยู่ แฮโลเหรอ มาดิโกโจเกะ ต้องโดนไงโกโจเกะ ไงก็แตกไปเด้งงงง โอ้โหคือเขาไม่กลัว เขายืนแลกกับเราเหมือนหมัดเขาแรงไง แต่เราเป็นฮิตแมนเนี่ย มันไม่ใช่แบบว่าหมัดเบาๆนะฮิตแมนนะคุณมายืนแลกเหรอ สมแล้วเป็นโกโจเกะ ต้องเอาก่อนหนึ่งชีวิต มาดิ หมัดมันยาวกว่าเห็นเห็น น้อง มาดิ ไงไม่รอดหรอกไปไหนไม่รอดหรอก
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ลุงโป้งเป็นวิญญาณหลอกหลอนนะ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
หนีไปไหนไม่รอดหรอก
หนีไปไหนไม่รอดหรอก
นี่ไงเห็นนะ โหหมัดมันยาวจัด ต่อยครึ่งสนามอ่ะฮิตแมนอ่ะ ไปก่อนเลยโกโจเกะ มาดิ สวมรอยเป็นโกโจสวมรอยเป็นโกโจเหรอ โอ้โห เกือบไป มี ulti แต่คงไม่ต้องใช้หรอกมั้งดูจากทรงแล้ว ต่อยลื่นเกิน ต่อยเพลินเกินตาเนี้ย มาครับผมโอ้ย โอเค คือแบบเขาเอาแฮนโลมาบวกกับฮิตแมนเฉยๆไง damage มันคนละรุ่นน้องมวยมันคนละรุ่น โดนนะบอกเลยโดนแล้วนะตอนเนี้ย ไม่ปานี ใส่เข้าไปเจอเข้าไป ulti ฮิตแมน โอ้โห โดนไปเลยโกโจเกะ เฮ้ยยังไม่เข็ดเหรอ ยังไม่เข็ดอีกเหรอ เดี๋ยวพี่เอาให้ เดี๋ยวพี่เอาให้เลยยังไม่เข็ดนี่ไงหลบแบบ suffering โดนโดน โอ้ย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  รอบนี้เขาเปลี่ยนหมัดมานี่หว่า เขาเล่นหมัด smash หมัด smash โอเค หมัดเขาสั้นนะหมัดเขาไม่เท่าไหร่อะ
Nope.
คือความแรงมันก็ได้อยู่แต่ระยะเขาไม่ได้อะ ต้องโดนต้องโดนไง กระทุ้งหน้ากระทุ้งหน้าไปเอางงง อยากจะกระทุ้งหน้าอีกจังเลยเนี่ย เฮ้ยเขาแดนหนีอย่างเดียวแล้วว่ะ เขาเล่นมาสแมัชไงเขาแดนหนีอย่างเดียววะเนี่ย นี่อ่ะโอ้ย สวนได้ว่ะ มาดิหมัดมันไวกว่า โอ้โหคนละรุ่น โกโจเขาผมขาวฮะคนนี้หัวขาวเลยขาวทั้งหัว เอายืนนิ่งแล้ว ยืนนิ่งแล้วยังไง ยังไงอ้าวไปซะแล้ว มาใหม่ดิโอ้โหเมื่อกี้เจอโกโจว่ะเฮ้ย อันนี้เจอไบอัน Hawk ว่ะ ไบรอัน Hawk ตัวจริง แต่ทำไมหน้าตาแปลกๆวะเนี่ย โอ้โห ไบรอัน Hawk เป็นไบรอัน Hawk โลกคู่ขนานหรือเปล่า
Nope.
โอ้โห มาเด็ผมว่าทาคามุระ ทาคามุระเวอร์ชันอ้วน โดนนะโดนนะ มาดิ Hawk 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 อยากต่อยจริงๆเลย Hawk เนี่ย เอ้ยหลบอะไร จะมาหลบง่ายๆอ้าวหลบง่ายจริง ไบรอัน Hawk ไบรอัน Hawk ไบรอัน Hawk เฮ้ยหลบได้แล้วเหรอ เฮ้ยนี่มันไบรอัน Hawk ตัวจริง มันไม่ใช่ตัวปลอมแล้ว โอ้โหโดนก่อนเลย โอ้ถึงหน้าตามันจะแปลกๆหน่อยก็เถอะแต่นี่มันไบรอัน Hawk ตัวจริง โดนดิโอ้โหไง คือผิวไม่ไหว เจอดาคามุระผิวไม่ไหวเฮ้ย ยังไหวอีกเหรอโอ้โหหลบผิวเกินคนนี้ เดี๋ยวก่อน เฮ้ยดูดิ หลบได้ยังบ่อยอ่ะ โหดเกิน โอ้ไบรอันใจเย็น โอ้โหไบรอันต่อยไม่พักเลย โอเค ไบรอันผมขอพักก่อนได้ไหม โอ้โหขอพักไม่ให้พักเหรอ หมัดยาวจังนะหมัด Hawk เนี่ยโอ้โห มาดิมาดิ ไบรอัน ไบรอันโดนไปโอ้โหมาเลยไบรอัน ไบรอันจะต้องรับรอง ขอชีวิตจากตาคามุระอ้วนคนนี้ โดนไป เสยเข้าไปโอ้โห หน้ายู่ไปหมด เอ้ยฟื้นมาแล้ว มา เฮ้ยฟื้นมาหลบได้เลยอ่ะเก่งว่ะ โอ้ยไบรอันเก่งเกินว่ะ ตึงนะเนี่ยตึงนะเนี่ยโอ้โห อ้าวโดนมั่งเลยโดนไบรอัน Hawk แล้วดูหน้าไบรอันดิ หน้าตาไบรอันมันไม่ใช่หรือเปล่าวะเนี่ย ในการ์ตูนหน้าอย่างนี้เหรอ โอ้โห ล่วง โอ้โห หน้าตามันก็ทรงคล้ายการ์ตูนอยู่นะ
何？
แต่มันไม่มีหน้าดีกว่านี้มาใส่แล้วเหรอ โอ้โหไบรอันหลบอะไรวะน่ะ หลบลม3รอบอะไบรอัน โอ้ไบรอันซอยหมัดไม่ยั้งมาไบรอัน โดนไป โอ้โห แล้วหมัดเคาน์เตอร์ไบรอันคือแรงจัด โดนโอ้ยเก่งจริงๆเก่งจริงๆนั่นแน่ โอ้โหเกินไปว่ะ เกินไปว่ะไบรอัน Hawk ตัวจริง โอ้ยจะแพ้แล้ว โอ้ยไม่ไหว มันโหดไปหรือเปล่า นั่น โหดเกินโดนแน่ อย่าให้มี ulti บอกให้นะอย่าให้มี ulti นะ แต่จะอยู่ถึง ulti ผมหรือเปล่าไบรอัน ไบรอันโอ้โหไบรอันมันต่อยทางหนึ่งมันยังโดนอีกเหรอ โอ้ย โอ้ย หลบได้ไบรอัน โอเคไบรอัน ulti จะมาแล้วไบรอัน เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมใจบอกไว้แล้วโอ้โห ไง พิมพ์ซะหน่อยแล้วกัน GG Hawk ไป GG Hawk ไบรอันเอ้ย GG ทาคามุระว่ะ ถือว่ามองออกนะเราทาคามุระอ้วนน่ะ ถ้าหากใครชอบนะครับก็กดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับลุงโป้งนะมาทำคลิปเล่นเกมเก่าๆฮาๆแบบนี้อีกนะครับผม แล้วก็ลุงโป้งมี Facebook Fanpage แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับสามารถกดติดตามเข้าไปพูดคุยกันได้นะ ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย